นี่ไม่ใช่เดจาวูครับ เรากลับมาที่อุด้งโทริยะกันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เราจะพาเพื่อนมาดูซูชิสายพานของอุด้งโทริยะกัน ซูชิสายพานที่นี่นะครับ เริ่มต้นที่ 35 บาทถึงราคา 77 บาทนะเราสามารถเลือกหยิบจากสายพานได้เลย หรือสั่งจากเมนูหน้าโต๊ะเคาน์เตอร์ก็ได้เช่นกัน สำหรับเมนูเนี่ยถือว่าโอ้โห หลากหลายจัดๆ คือผมไปกินเนี่ยแทบจะไม่ซ้ำกันเลยนะครับ ถือว่าคุ้มค่ามากๆ ข้าวทำมาอย่างดีครับ หุงมาหอมปรุงรสมาอย่างพอดีพอดิบ วัตถุดิบต่างๆ ที่นำมาทำซูชินี่ก็สดใหม่นะครับ ถือว่าสดทุกจาน สดทุกอย่าง ทั้งแซลมอน ทูน่า เนื้อนะครับ รวมถึงนี่ ทาโกะวาซาบินะ มันทำให้ผมจี๊ดขึ้นหัวแล้วก็เสียน้ำตานะอยู่ที่ร้านคือซูชิวาซาบินี่ขึ้นเลยนะครับ เราก็เลยตบท้ายด้วย หอยเชลล์ burn ไฟนะแล้วก็แซลมอน burn ไฟบอกเลยช่ำๆเมนูย่างเกลือเนี่ยถือว่าเด็ดนะสำหรับร้านนี้ใครอยากลองก็แนะนำเมนูย่างเกลือได้ พวกหอยย่างเกลือก็ได้ ปลาย่างเกลือก็ได้นะครับ ข้อเสียเดียวของร้านนี้คือกินเพลินๆเนี่ยราคาท่วมอ่ะยังไงก็ไปลองดูกันนะฮะ อร่อยมาก